สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้ผมจะพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจที่มันเกี่ยวข้องกับเชลซีทีมรักของเราครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรก ในช่วงที่แฟนบอลเชลซีกำลังถกกันเรื่องปัญหาในแดนหน้า ว่าทำไมทีมถึงยังไม่มีตัวจบสกอร์ที่ไว้ใจได้ ดูเหมือนว่าสโมสรอาจมีคำตอบอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดครับ เพราะที่อะคาเดมี่ของเชลซีมีเด็กหนุ่มวัยเพียง สิบเจ็ด ปี ที่กำลังแจ้งเกิดอย่างแท้จริง เขาคือ Shumaira Mheuka ดาวยิงทีมชาติอังกฤษ ยู สิบเก้า ที่ย้ายมาอยู่กับเชลซีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ผลงานของเขาไม่ธรรมดาเลยครับ ฤดูกาลนี้กับทีมเชลซี ยู ยี่สิบเอ็ด เขายิงไปแล้ว สี่ ประตูจากการลงเล่น สาม นัด รวมถึงการทำแฮตทริกใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับตัวฉกาจอีกด้วย และถ้าเรามองไปที่ทีมชาติอังกฤษ ยู สิบเก้า ในช่วงเบรกทีมชาติที่ผ่านมา เมอูก้ายังซัดไปถึง ห้า ประตูจาก สาม นัดล่าสุด เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆ ถ้าย้อนไปดูสถิติ นักเตะวัยรุ่นที่สามารถทำประตูได้อย่างต่อเนื่องทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติแบบนี้ ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ มันทำให้ผมนึกถึงยุคที่เชลซี ปั้นแทมมี่อับราฮัม หรือโดมินิกโซแลนเก้ขึ้นมาในอดีต แม้ทั้งสองคนจะไปมีเส้นทางแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือจังหวะการแจ้งเกิดในวัยเยาว์ ซึ่งตอนนี้เมอูก้ากำลังอยู่ในช่วงเวลาแบบนั้น แน่นอนครับว่าตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเชลซีเพิ่งเสริมศูนย์หน้ามาใหม่ ทั้งเลียมดีแลบและเจาเปโร แต่ปัญหาคือดีแลบนักเตะชาวอังกฤษรายนี้กำลังเจ็บ และนี่แหละ คือช่องว่างที่หลายคนคิดว่าเมอูก้าอาจได้โอกาสขึ้นไปสัมผัสทีมชุดใหญ่มากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเรารู้ว่าเอนโซมาเรสกาให้ความสำคัญกับการใช้งานดาวรุ่ง และต้องบอกว่าเด็กคนนี้ไม่ได้เป็นเพียงโปรเจกต์อนาคตเท่านั้นนะครับ เพราะเขาเคยได้รับโอกาสลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ไปแล้วถึง ห้า นัด แม้จะยังไม่ใช่ตัวหลัก แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่าโค้ชกำลังให้ความเชื่อมั่น สิ่งที่ผมประทับใจคือ สไตล์การเล่นของเมอูก้า เขามีความเร็ว ความคล่องตัว และการจบสกอร์ที่เฉียบคม จุดเด่นคือการหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษ คล้ายกับกองหน้าสมัยใหม่ที่ไม่ได้รอบอลอย่างเดียว แต่ขยับหาช่องได้เอง แต่อย่างไรก็ตาม เรายังต้องยอมรับว่าเขายังต้องพัฒนาอีกพอสมควร ทั้งเรื่องร่างกาย ประสบการณ์ และการตัดสินใจในเกมใหญ่ ๆ แต่ถ้าเขารักษาความมุ่งมั่น และทำงานหนักต่อไป เชื่อว่าในอนาคตเขามีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าหมายเลขหนึ่งของเชลซีได้แน่นอนครับ
ประเด็นต่อไปคือ ล่าสุดมีรายงานว่าเชลซีกำลังจับตามองมิดฟิลด์ดาวรุ่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งชื่อของเขากำลังเป็นที่พูดถึงในวงการฟุตบอลยุโรป เขาคือ Senny Mayulu มิดฟิลด์วัยเพียง สิบเก้า ปี ที่เพิ่งสร้างชื่อในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ผ่านมา ซึ่งปารีสเจอกับอินเตอร์มิลาน เกมนั้น PSG ถล่มไปถึง ห้าศูนย์ และมายูลู คือคนที่ยิงประตูที่ ห้า ปิดกล่องให้ทีมแบบสุดสวย ถือเป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่ทำให้แฟนบอลทั้งโลกเริ่มรู้จักเขามากขึ้น ตอนนี้เขาลงเล่นให้กับ PSG ไปแล้ว สี่สิบสี่ นัด ทำได้ เจ็ด ประตูและ สี่ แอสซิสต์ ซึ่งถือว่าน่าประทับใจมากสำหรับนักเตะวัยเพียง สิบเก้า ปี จุดแข็งของมายูลูคือความมั่นใจในเกมรุก การเลี้ยงบอลที่ดุดัน และการหาพื้นที่เข้าสู่กรอบเขตโทษได้อย่างชาญฉลาด ที่น่าสนใจคือตามรายงานจากทีมทอล์กระบุว่า ไม่ได้มีแค่เชลซีเท่านั้นที่ให้ความสนใจ เพราะทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังจับตาดูเขาอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะสเปอร์ที่ถึงขั้นพยายามยื่นข้อเสนอในช่วงท้ายของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว แต่ไม่สำเร็จ เพราะ PSG ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะ อย่างไรก็ตาม มายูรูกำลังเข้าสู่สถานการณ์ของสัญญาที่น่าจับตามองครับ เพราะเขาเหลือสัญญากับ PSG ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เท่านั้น หากไม่มีการต่อสัญญาใหม่ ก็อาจทำให้สโมสรต้องตัดสินใจขายก่อนที่จะเสียนักเตะไปแบบฟรีๆ สำหรับเชลซี ถ้ามองย้อนกลับไปในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ชัดว่าทีมให้ความสำคัญกับการเสริมทัพดาวรุ่งจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเอสเตวาลที่ตอนนี้เริ่มโชว์ฟอร์มที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แล้ว เคนรีปาเอส และไมค์เพนเดอร์ ที่ปล่อยยืมไปเก็บประสบการณ์กับสตราสบูร์ก โจวานี่ เควนดาที่จะเข้ามาในซัมเมอร์หน้า และดัสตัน ซัตปาเยบ กองหน้าวัย สิบเจ็ด ปี ที่ทำประตูในยุโรปได้แล้ว รายชื่อเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าเชลซีกำลังสร้างโครงข่ายดาวรุ่งที่แข็งแกร่งมาก และถ้าได้มายูลูเข้ามาอีกคน ก็น่าจะเติมเต็มแดนกลางของทีมให้มีทางเลือกเพิ่มขึ้น ทั้งในแง่ปัจจุบันและอนาคต
ประเด็นต่อไปเป็นประเด็นใหญ่ที่กำลังร้อนแรงในตลาดนักเตะครับ เกี่ยวกับตำแหน่งกองหลังของเชลซี ที่อาจได้เสริมทัพครั้งสำคัญในเดือนมกราคมนี้ โดยมีรายงานออกมาว่าเชลซีกำลังพิจารณาคว้าตัว Ibrahima Konate กองหลังตัวเก่งของ Liverpool ด้วยค่าตัวที่อาจสูงถึง ห้าสิบ ล้านยูโร หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม Liverpool ถึงยอมพิจารณาปล่อยตัวกองหลัง ที่ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมคำตอบคือเรื่องของสัญญาครับ โกนาเต้เหลือสัญญาไม่มาก และหาก Liverpool ไม่รีบตัดสินใจ อาจเสี่ยงเสียเข้าไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้า นี่จึงทำให้การขายในตลาดมกราคม เป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผล เพื่อรักษามูลค่าของนักเตะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่เชลซีเท่านั้นที่สนใจนะครับ ทั้งเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แมงต่างก็กำลังจับตามองอยู่เช่นกัน และเราก็รู้กันดีว่าเมื่อมาดริดเข้ามาเกี่ยวข้อง การแข่งขันในการปิดดีลย่อมยากขึ้นกว่าเดิมมาก ถ้าเรามองย้อนกลับไป เชลซีเคยตกเป็นข่าวกับโกนาเต้มาแล้วหลายครั้ง แต่รอบนี้อาจจริงจังกว่าเดิม เพราะถ้าเรามองสภาพทีมในปัจจุบัน เชลซียังไม่ได้เสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทั้งที่เรามีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บ และความฟิตของกองหลังหลายราย ไม่ว่าจะเป็นบาเดียชิล หรือเวสลีย์โฟฟาน่า และโกนาเต้ในวัย ยี่สิบหก ปี ถือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังเข้าสู่จุดพีคของอาชีพนักฟุตบอลแล้วครับ เขาเป็นกองหลังที่แข็งแกร่ง เล่นลูกกลางอากาศได้ดี แถมยังมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเต็มตัว ดังนั้นถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง เชลซีก็จะได้กองหลังที่สามารถยืนเป็นตัวหลักได้ทันที ค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโรในยุคนี้ ถือว่าไม่สูงจนเกินไปสำหรับผู้เล่นระดับทีมชาติฝรั่งเศส และถ้าเปรียบเทียบกับตลาดที่เรามักเห็นกองหลังระดับท็อป ถูกขายเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโร การได้โกนาเต้มาในราคานี้ก็นับว่าคุ้มค่าเลยครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายเป็นข่าวอัปเดตอาการบาดเจ็บของดาริโอ เอสซูโกที่น่าเสียดายไม่น้อย เพราะมันส่งผลให้เขาต้องเลื่อนการประเดิมสนามกับทีมออกไปอีกครับ เอสซูโกกองกลางวัย ยี่สิบ ปีที่เชลซีเพิ่งคว้ามาจากสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โชคร้ายครับ เอสซูโกได้รับบาดเจ็บที่ต้นขา ขณะไปเล่นให้ทีมชาติโปรตุเกส ยู ยี่สิบเอ็ด และล่าสุดเขาเข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว แม้การผ่าตัดจะประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ เขาจะต้องพักรักษาตัวนานหลายสัปดาห์ กว่าจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง แฟนบอลหลายคนอาจตั้งตารอเห็นเขาประเดิมสนามกับเชลซีในพรีเมียร์ลีก แต่จากเหตุการณ์นี้ทำให้การเปิดตัวของเขาต้องถูกเลื่อนออกไปก่อน เอสซูโกเคยนั่งเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามใน สาม นัดแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อยู่แล้ว ทีนี้คำถามคือ การขาดหายไปของเขาจะส่งผลกระทบกับทีมมากแค่ไหน ต้องบอกว่าตำแหน่งกองกลางของเชลซีตอนนี้ยังพอมีการหมุนเวียนได้ครับ เพราะมีเอนโซ เฟอร์นันเดส และโมเสส ไกเซโดเป็นตัวหลัก แม้ว่าไกเซโดเพิ่งพลาดการลงเล่นให้ทีมชาติเอกวาดอร์ไปเล็กน้อยเพราะอาการเจ็บ แต่เชื่อว่าน่าจะไม่รุนแรงมาก นอกจากนี้เรายังมีอันเดร ซานโตสที่กำลังพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่อง และถ้าจำเป็นจริงๆ รีส เจมส์ก็สามารถขยับขึ้นมาเล่นกองกลางได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นจึงไม่ใช่วิกฤตใหญ่โตสำหรับทีมชุดใหญ่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเสียเอสซูโกไปในช่วงนี้ เป็นการชะลอการพัฒนาของเขาเอง เพราะโอกาสลงสนามคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักเตะดาวรุ่งครับ
และแฟนเชลซีอย่างคุณผู้ฟังล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นที่ผมเล่าไป ทั้งกองหน้าดาวรุ่งเมรูกาวัย สิบเจ็ด ปีที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงในขณะนี้ และประเด็นที่ทีมเรากำลังเล็งมายูลูจาก PSG และโกนาเต้จาก Liverpool รวมทั้งการหมุนเวียนนักเตะเพื่อทดแทนการบาดเจ็บของเอสซูโก คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดจากเรื่องเล่าสิงห์บลูวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารและประเด็นสำคัญของเชลซี และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ